สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มีของดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าทางเรานะคะปากแห้งแตกเป็นขุยเห็นไหมมันก็ยังมีปัญหาตรงนี้เวลาทาลิปมันก็ยังไม่ติดเนียนสนิทนะคะ หรือว่าบางทีก็ยังจะเห็นขุยที่ปากมันเด้งออกมาเวลาทาลิปไปแล้วใช่ปะอันนี้เลยเราก็เลยจะแนะนำตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Melynn นะคะ Everpink Lip Serum Mask นะคะสำหรับปากโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะริมฝีปากของสาวๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องการมาร์กทำให้ผิวปากของเราเนียนนุ่มนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้าเย็นและก็ก่อนนอนด้วยค่ะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย เป็นมาร์กปากชมพูลดอาการปากดำคล้ำปากอวบอิ่มไม่ตกร่องชุ่มชื่นแล้วก็ยาวนานเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ลิปมาส์กนะคะของเกาหลีเลยนะคะ มีความละมุนนุ่มสุดๆ แพ็กเกจก็น่ารักเหมือนเมื่อกี้ที่โชว์ไปเลยนะ ตัวนี้เวลาใช้ใช่ไหมเราก็เปิดฝาขึ้นมาเนื้อครีมมันยังไม่ออกมาใช่ไหมเอ่ย เราก็ไม่ต้องกังวลใดๆ สามารถหมุนข้างบนขึ้นมา ตึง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 เนื้อมาสก์มาแล้วนะคะ ตัวนี้มันก็จะไหลออกมาแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อะมาแล้วนะคะ ตรงนี้ปั๊บ เราก็เอาทาบนปากที่แห้งเป็นขุยของเราได้เลยนะคะแล้วก็ด้านบนด้วยนะ ใช้นิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่ามันชุ่มชื่นทั้งปากเลยนะคะ นี่เห็นไหม มันจะรู้สึกเหมือนกับแบบมีความเป็นมอยเจอไรเซอร์นุ่มๆ หนักๆ มาอยู่ที่ปากนะคะ แต่ว่ามันจะช่วยเราในเรื่องทำให้ริมฝีปากของเราเนียนแล้วก็อวบอิ่มดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีวิตามิน E คอลลาเจน แล้วก็อะโลเวล่านะคะ ที่มาช่วยในเรื่องทำให้ปากอวบอิ่มยาวนานมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อ melynn นะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยที่เพจ Facebook melynn
LINE เมลีนและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ตอนนี้ขอตัวไปทามาสก์เพิ่มก่อนนะคะ